สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 12 นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ ทุกวันนี้คนติดพนันเยอะมาก ผมเองไปขับวินมาวันนี้นี่เห็นปั่นสล็อตอยู่หลายคนนะครับ เจอในวงเล่าบ้าง แล้วก็เจอน้องผู้หญิง ที่กำลัง รอรถ รับส่งพนักงานนะครับ กำลังปั่นกันแบบสนุกสนานเลย เฉพาะที่ผมเห็นก็มีมากกว่า10คนแล้ว แล้วที่อื่นอีกล่ะ ยิ่งในห้องของตัวเองเนี่ย ผมคิดว่ามีแน่นอน เพราะพวกเรามีเวลาว่างกันเยอะ มีคนถามผมมาเหมือนกันนะครับว่าพี่อ๊อฟ พี่เอาเรื่องอะไรมาพูดทุกวันเลย เยอะแยะไปหมด พี่ไม่เบื่อบ้างเหรอ ตัวผมเองเลยนะครับ ผมก็เบื่อเหมือนกัน มันเหมือนเป็นการพูดซ้ำๆซากๆเนาะ แต่คุณอย่าลืมนะครับ ว่าวันที่เราหมดเนี่ย เราอยากหาคนปรึกษามาก ถึงมันจะไม่เกิดกับคนนี้ในวันนี้ แต่ในวันนี้มันต้องมีกับใครหลายๆคนอย่างแน่นอน โดยเฉพาะคนหวนพนันนะครับ คนไหนที่เลิกพนันได้นานแล้วแล้วกลับไปเล่นใหม่ส่วนมากจะหมดเยอะกว่าเดิมนะครับ นี่แหละครับ มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยอัดคลิปทุกๆวัน จะมีคนดูหรือไม่มีคนดูเนี่ย ผมเองไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นนะครับ แต่ผมก็อยากจะวัดมาตรฐานของผมอย่างเต็มที่ ทุกคนเคยให้โอกาส เคยให้กำลังใจผม ในตอนที่ผมเกือบจะเลิกทำแล้ว รวมถึงอาจารย์ของผมด้วยนะครับ ผมได้รับโอกาสแล้ว ผมก็ทำให้เต็มที่ คนไหนที่หมดจากพนัน คุยกับผมมากกว่า3ครั้งขึ้นไป แล้วถ้ากลับมาหมดอีกกลับมาเล่นอีก ต้องมีว่ากล่าวกันบ้างแล้ว จากคำที่ พูดเบาๆก็จะกลายเป็นหนักๆบ้างนะครับเน้นเลย ขีดเส้นใต้ย้ำจี้ พูดกระแทกเลยนะครับ แล้วถ้ายังเลิกไม่ได้อีก ก็คงต้องใช้ศัพท์ภาษาบาลีว่าเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ถ้าศัพท์วัยรุ่นก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจ พวกเราทุกคนน่ะ อยากให้เป็นเหมือนคำพูดที่เขาพูดไว้เหรอ ว่าคนเล่นพนันเนี่ยถ้าไม่หมดจริงๆเนี่ยเลิกไม่ได้แน่นอน วันนี้มีคลิปแล้ว มีทางลัดแล้ว เราต้องเดินข้ามไปนะครับ ผมพูดให้เห็นสะพานแล้ว ชี้ว่าอยู่ตรงนั้นทุกคนต้องเดินข้ามไป อย่าเดินย้อนกลับมานะ ถ้าคุณย้อนกลับมาคือคุณอยากอยู่ฝั่งเดิมนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมี เรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง พวกคุณดูน้องไว้เป็นตัวอย่างเลยนะครับ ไอ้น้องคนนี้เจอเขาล็อกห้องมากกว่า6 เดือน คบเพื่อนติดพนัน บางวันก็อดมื้อกินมื้อ จักรยานก็ไม่มีขี่นะครับ ก็ต้องไป อาศัยยืมคนนั้นคนนี้ไปปั่นไปทำงานนะครับ ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองสักอย่างเลย ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆนะครับ แต่หลังจากที่ผมให้คำแนะนำ แล้วผมก็เอาเรื่องราวของไอ้น้องคนนี้ มาพูดในคลิป แล้วน้องก็ปฏิบัติตามนะครับ แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้น ไอ้น้องคนนี้ก็ชื่อน้องโน้ตนะครับอยู่ที่สมุทรปราการ สุดยอดเหมือนกันนะครับ ทำไมเขาถึง อยากเลิกพนัน แล้วทำไมเขามีชีวิตที่ดีขึ้น มันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปดู ข้อความในใจที่โน้ตพิมพ์มาให้ผมนะครับ สวัสดีพี่อ๊อฟ วันนี้ผมมีชีวิตดีขึ้นมากครับ ผมเลิกพนันวันต่อวันผมเข้าใจตัวเองมากขึ้น ผมมีเรื่องอยาก บอกพี่อ๊อฟครับ ตอนนี้ผมหมดหนี้แล้วครับเห็นไหมน้องหมดหนี้แล้ว แต่ก่อนบัตร ATM น่ะ ไม่เคยอยู่กับตัวเลย คืออยู่กับเจ้าหนี้นะครับแต่วันนี้อยู่กับตัวเองนะครับ ต่อเลยครับ มีเงินดาวมอเตอร์ไซค์ด้วยครับนั่นไงครับคุณภาพชีวิตมันเริ่มมาแล้วทุกคนดูเอาไว้นะครับ ผมยอมเป็นหนี้แต่ได้ของ อย่างนี้ก็ถูกต้อง คือมีมอเตอร์ไซค์ขับไปทำงาน ฝึกวินัยให้ตัวเองนี้ขอชื่นชมนะครับแล้วผมก็ซื้อตู้เย็นใหม่ครับนั่นไง ตู้เย็นมีประโยชน์หลายอย่าง ไม่ใหญ่มาก ผมซื้อของมาแช่ไว้เต็มเลย ถ้า น้องโน้ตเล่นพนันอยู่เนี่ย ได้ซื้อของมาแช่ไว้อย่างนี้หรือเปล่า ผมตอบให้เลยว่าไม่ แต่ความคิดของน้อง มันถูกต้องแล้วครับ คือตัวเราได้กินแน่ๆ เอาเงินสดไปซื้อของมาไว้ในห้อง ทำกินแล้วตัวเราก็ได้รับเต็มๆสุดยอดน้อง ชีวิตของผมดีขึ้นมากเลยเหมือนที่พี่ออฟบอกมันต้องดีอยู่แล้วถ้าเราลงมือทำ มันอยู่ที่ตัวเราจริงๆครับถ้าไม่มีคลิปของพี่คอยสอน ผมก็คงต้องเก็บ ผักข้างทางกิน ห้องก็โดนล็อกเป็นหนี้เขาอีก เห็นไหมครับ โน้ต แค่เปลี่ยน ความคิดของตัวเอง เปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง เปลี่ยนความรู้สึกของตัวเอง และก็เปลี่ยนโหมดตัวเองไปอยู่ในสาย หน้าที่การงาน คุณก็ลองคิดดูนะครับ คุณภาพชีวิตมันก็ต้องเปลี่ยนไป จากไม่ดีมันก็เริ่มดีขึ้น ใครที่มีเงินเดือนเยอะๆนะครับดูโน้ตไว้เป็นตัวอย่างให้ดี สุดยอดเหมือนกันนะครับ ถือว่าชีวิตนี่พลิกมาก ต่อเลยนะครับถ้าเราหักดิบเลิกวันต่อวันผมว่ายังไง ก็เลิกได้แน่นอน นี่คือเขาการันตี ผลของการกระทำให้พวกเราทุกคน ได้ฟังแล้วนะครับ ขอบคุณพี่มากครับที่คอยสอนผมชี้ทางให้ผมมีชีวิตใหม่ ผมเองก็ได้บอกกล่าวน้องในตอนนั้น อีกอย่างก็ต้องขอบคุณน้องด้วยที่ยอมทำตาม แล้วก็ได้เจอแสงสว่าง ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อเลยนะครับผม พี่ออฟครับ ผมมีแฟนแล้วนะ โอ้โห ยินดีด้วยนะครับ พี่จะว่าผมไม่มีน้ำยาไม่ได้แล้วนะพี่ ให้ผมมีเงินมากกว่านี้ก่อน ผมจะไปขอเขาแต่งงานดีมากครับ แฟนผมทำงานบัญชีด้วยครับ โอ้โห สุดยอดเหมือนกันนะครับ เด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่เคยติดพนัน เก็บกระถินกินข้างทาง ไม่รู้ว่าชีวิตของตัวเองจะเป็นอย่างไร ชีวิตในแต่ละวันเนี่ย ไม่รู้จะต้องดำเนินอย่างไรเลยนะครับในตอนนั้น แต่วันนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มีแฟนเป็นสาวบัญชี ต่อเลยครับแสดงว่าผมนอกจากหน้าตาดีแล้วยังคารมดีด้วยครับ ฮ่าฮ่าฮ่าล้อเล่นนะพี่ ผมต้องบอกก่อนนะครับโน้ตเป็นคนที่คุยสนุกมากแต่โน้ตฟังนะครับเวลาผมสอนบางคนเนี่ยคุยกับผมดีมาก คุยเชิงวิชาการหลักการเลยแต่ไม่ทำตามแล้วก็หมดเหมือนเดิมหวนตลอด ผมยังคุยให้แฟนผมฟังเลยว่าพี่อ๊อฟเคยนำเรื่องราว ของเราไปพูดในช่องมีคนดูเยอะด้วย และพวกพี่ๆเขาก็ให้กำลังใจ เห็นไหมครับ ตอนที่เขาลำบาก ตอนที่เขาแย่เขาก็จะจำเรื่องราวของเขาไว้ เขาก็บอกความจริงกับแฟนของเขาเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ เนี่ยถึงผมอยากให้ทุกคนดูเรื่องราวของโน้ตไว้ แล้วก็ ทำเหมือนโน้ตนะครับชีวิตของคุณได้อะไรอย่างแน่นอนผมไม่โกหกคุณแน่นอน แฟนผมเขาก็ได้ฟังคลิปของผมแล้ว เขาก็ ฮาดีครับพี่มันเป็นเรื่องจริง ที่น่าขำมากครับ ไม่น่าขำหรอกโน้ต ชีวิตของเราเนี่ย หรือชีวิตของใครก็แล้วแต่ ถ้ายังมืดอยู่ ถ้ามีคนคอยแนะนำ แล้วถ้าเราทำตาม สักวันหนึ่งยังไงเราก็ต้องเจอแสงสว่าง แล้วก็ต้องเจอคำตอบอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน แต่ห้ามละความพยายาม ต้องปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆ แล้วนี่ก็คือผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นจริง ต่อเลยครับแต่วันนี้เรื่องในอดีตมันจะไม่มีอีกแล้วครับ ผมสัญญากับพี่ ดีมากครับ ต่อไปนี้ก็ขอให้เรา ตั้งใจทำงาน แล้วก็เก็บเงินเก็บทองไปแต่งงานนะครับ อย่ากลับไปเล่นอีกเลยมันไม่ดีอย่างแน่นอน ไอ้การพนันเนี่ยไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นหรอก สุดท้ายนี้ผมและแฟนเป็นกำลังใจให้พี่ครับรักษาสุขภาพให้แข็งแรงมีเงินมีทองเยอะๆให้ร้านขายยาขายดีๆครับขอบคุณมากครับโน้ตและขอให้พี่เจริญรุ่งเรืองในชีวิตครับขอบคุณครับ นั่นแหละครับ นี่ก็ เป็นอีก หนึ่งคนนะครับ ที่ว่าชีวิตในตอนนั้นก็สุดโต่งพอสมควร แต่เขากลับมาได้ ผมเองก็รู้สึกภูมิใจนะครับถึงน้องจะเป็นคนคุยตลกตลก แต่การกระทำของน้องไม่ตลกนะครับเอาแบบจริงจังเลย เพราะเขาอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น และวันนี้มันก็เกิดขึ้นจริงนะครับ ยังไงพี่ก็ขออวยพรให้โน้ตน่ะ ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็มีครอบครัวที่ดีถ้าในอนาคตก็ขอให้มีลูกมีบ้านมีรถนะครับมีทุกอย่าง แล้วสมมติวันหนึ่งถ้าโน้ตมีทุกอย่างอย่างที่พี่บอกโน้ตจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในการพนันเลย จะรู้โทษของมันเป็นอย่างดีแล้วก็จะเป็นครู สอนใครหลายๆคนได้นะครับ ว่าครั้งก่อน ข้าเคยไม่เหลืออะไร ข้าเคยทรมาน ข้าเคยเจ็บช้ำ เพราะพนันออนไลน์ สุดท้ายนี้ผมก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับ ให้เลิกพนันให้ได้ แล้วก็ขอให้ทุกคนคิดได้เหมือนโน้ตนะครับ คนไหนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ก็พยายามรัก ครอบครัวเราให้มากนะครับ วงเล็บแฟนเรานี่แหละใกล้ชิดเรามากที่สุดแล้ว คุณเองน่ะ มีความรักมายาวนานมาก แต่โน้ตเนี่ย กำลังเริ่มนะครับ ขอให้ทุกคนน่ะ หัดมีความรักครั้งใหม่ เหมือนโน้ตนะครับ ให้เหมือนเราจีบกันใหม่ๆนะครับให้ความสำคัญกับเขา ถ้าเราลงมือปฏิบัติเลิกพนันวันต่อวันแล้ว แล้วก็รักครอบครัวของเราด้วย อีกไม่นานเกินรอเราเลิกพนันได้แน่นอนครับเชื่อผมเพราะมันมีแรงใจ มันมีกำลังใจ แล้วก็อบอุ่นใจด้วยนะครับผม โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิป EP ที่ 12 ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ หลังจากเราฟังเรื่องราวของโน้ตไปแล้ว แล้ววันนี้ผมก็มีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เลิกพนันวันต่อวันได้แล้ว6 เดือน 6 เดือนก็คือ180 วัน แต่ล่าสุดนะครับหวนกลับไปเล่น หมดเงินในบัญชี 60,000 บาท แฟนร้องไห้เสียใจแม่ของตัวเองก็เสียใจ ไม่น่าเลย แล้วก็ได้พิมพ์ข้อความหาผมว่าพี่ออฟผมขอโทษครับ ผมยอมรับผิดทุกอย่างยอมรับการกระทำของตัวเองทุกอย่าง ผมก็ถามว่า เองหวนไปเล่นพนันกี่วันถึงได้หมดถึง 60,000 เล่าให้พี่ฟังหน่อยดิ น้องบอกว่าเล่น5วัน โดยพนันที่น้องเล่นก็คือ สล็อตไฮโลไทย ผมก็เพิ่งพูดไปนะไอไฮโลเนี่ย แล้วตัวของน้องเองก็ไปเป็นพระเอกจนได้เลย ผมถามว่าตอนที่เองมีเงินน่ะ ทำไมเองไม่ไลน์มาหาพี่เพราะอะไร พี่เคยพูดเสมอ น้องก็บอกว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใจเองมันโลภไง เองก็รู้ว่าเองเล่นไปยังไงเองก็ต้องหมด แม่เองขายที่มาใช้หนี้ให้เอง แฟนเองก็ต้องไปกู้บัตรเครดิตมาใช้หนี้เองตอนนี้หนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วเหลือไม่กี่พันเองทำไมเองไปก่อใหม่อีก เองคิดว่าคำพูดของพี่เนี่ย พูดให้อนุบาลฟังเหรอ เองจะไม่เข้าใจอะไรบ้างเหรอ น้องก็บอกว่า ผมไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน ในตอนนั้นผมห้ามใจตัวเองไม่ได้ คือคำพูดเหล่านี้ พูดเหมือนกันทุกคน ผมก็บอกว่า พี่น่ะเคยเห็นคนอื่นมาเยอะ แล้วแต่ละคนมันไม่เหลืออะไรเลย แต่วันนี้พี่อยากให้เองมีชีวิตที่ดีเหมือนเขาบ้าง โฉนดบ้านเคยอยู่กับธนาคารวันนี้เอากลับมาแล้ว ก็ยังจะกระโดดไปเล่นกับมันใหม่อีก มันให้อะไรเองบ้างเองลองเล่าให้พี่ฟังดิ น้องก็ไม่พูดอะไรนะครับ มันมีแต่เสียกับเสียอย่างเดียวเลย รถเองก็ไปอยู่ในไฟแนนซ์ เองจะขายอะไรอีกล่ะ อายุตั้ง43 ปีแล้วทำไมเองคิดไม่ได้ เองต้องรอให้ถึงการสูญเสียก่อนใช่ไหม ถึงเองจะเลิกได้ น้องก็บอกว่า ไม่อยากให้เกิดขึ้น คนที่บ้านเขาจะตายห่าหมดแล้ว เขาไม่เหลืออะไรกินแล้ว มีเองอะสนุกอยู่คนเดียวแหละ นี่ถ้าเองมาหาพี่เองโดนหนักกว่านี้อีก พี่ด่าไม่เลี้ยงเลยนะ เองวิดีโอคอลมาหาพี่ในทุกครั้งตอนนั้นน่ะพี่นึกว่าดีแล้ว ใครไปสวมเขาให้เองอีกอ่ะ ทำไมเองถึงอยากเล่น เองจะสนุกอะไรกับมันกันนักกันหนา เห็นทำอาชีพเสริมคือ ไปรับจ้าง ขนผักกับน้ากับอา พี่ก็คิดว่าเราเปลี่ยนโหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่โผล่มาอีกทีวันนี้หมด 60,000 แล้วเมื่อไหร่มันจะเลิกได้สักทีนะ น้องก็บอกว่าผมผิดไปแล้ว คำพูดเนี้ย พี่ฟังมาเป็น 10-20 คนแล้ว มันเป็นคำพูดที่แก้ตัว คำพูดที่ไม่เห็นอนาคตเลย ชีวิตของเราเนี่ย เกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ย เอ็งอยากได้เงินพนันเนี่ย มาเลี้ยงครอบครัวเหรอ มันให้อะไรเองบ้างลูกอมเม็ดเดียวมันก็ไม่ให้ เองต้องทนทุกข์ทรมานตั้ง180 วันน่ะ มันเกือบจะเป็นคนแล้ว มันขาดอยู่อีก 1% เอง สุดท้ายก็กลับไปเป็นผีเหมือนเดิม แล้วก็ผีตายทั้งเป็นด้วย เวลาพี่พูดในคลิป หัดฟัง แล้วก็ย้ำเตือนตัวเองบ่อยๆ ไม่ใช่ฟังเข้ารูหูแต่ไม่เข้าไปอยู่ในหัว พี่ก็เคยพูดว่ามีคนเลิกพนันได้1 ปีแล้วหวนกลับไปเล่น ให้ระวังไว้ แล้วถ้ามันได้เล่นแล้วมันจะไม่เหลือเงินไว้ในบัญชีเลยเพราะแอปธนาคารกับเว็บพนันน่ะ มันเหมือนพี่น้องกัน ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเหลือ0 บาทอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเหลือ0 บาทเหมือนกัน มันดึงดูดกันแล้วใครได้ผลประโยชน์ล่ะ เองได้ผลประโยชน์ไหม ก็เสียผลประโยชน์ไง แล้วเขาก็ได้ผลประโยชน์ไป เงื่อนไขตอนแรกมันอยู่กับเอง ทีแรกเองบอกกับพี่ว่าเองลบแอปออกด้วยแล้วไปโหลดมายังไง น้องก็บอกว่าผมโหลดมาไว้ทำธุรกรรมในการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ผมเองก็พูดกับน้องว่าให้มันเป็นหน้าที่ของแฟนเองไม่ดีกว่าเหรอ เองอ่ะเคยล้มเหลวในการจัดการเรื่องเงินมาแล้ว เองมั่นใจในตัวเองมากเกินไปคิดว่าเอาอยู่แน่ แต่ผลสุดท้ายมันเป็นอย่างไร 60,000ในวันนี้มันอาจจะไม่เยอะสำหรับเองหรอก แต่เองดูแฟนเขาเองอ่ะร้องไห้ไม่หยุดเลยแม่ก็ร้องไห้ เขาไม่เหลืออะไรแล้วทองเขาก็ขายใช้หนี้เองหมดแล้ว แล้วน้องก็ร้องไห้นะครับเสียใจ ผมเองก็บอกว่าพี่ไม่สงสารแล้วจะด่าเองจนกว่าเองจะหาย จะด่าเองจนกว่าเองจะ หยุดร้องไห้อะ คลิปออกบ่อยขนาดนี้ก็ยังจะไปเล่นอีก ร้องไห้แล้วมันได้อะไรอ่ะ เงิน 60,000 มันกลับมาเหมือนเดิมไหมล่ะ โอนเล่นตะพึดตะพือเลยไม่สนใจคนรอบข้างไม่สนใจครอบครัว ถ้ามี5 ล้านก็หมด5 ล้านนะ ทำงาน เก็บเงินกว่าจะได้ในแต่ละบาท ทำอาชีพเสริมกว่าจะได้ในแต่ละบาท สุดท้ายก็เอาไปเล่นพนันจนหมด มันน่าด่าไหมล่ะ หรือมันน่าให้คำแนะนำ หวนมากกว่า10 รอบ20 รอบ พี่เคยพูดเสมอว่า ไอ้คนเล่นพนันทุกคนเนี่ย คำพูดน่ะ 1.8 ล้าน หรือ10 ล้านแต่การกระทำมาบาทเดียว เพราะฉะนั้น ก็ต้องลงมือปฏิบัติให้เต็มที่ มันมีใครช่วยเหลือเองได้บ้าง พวกเพื่อนๆของเองน่ะอยู่ไหนหมด แล้วเวลาเองหมดมาเองมาหาใคร แน่นอนพี่เป็นด่านแรกแล้วที่จะเคลียร์ปัญหาให้แล้วให้คำแนะนำกับเอง แล้วมันกี่ครั้งแล้ว เองไม่สงสารพ่อแม่เองเลยเหรอ เองเล่นไปเพื่ออะไรวะ อายุหลักสี่แล้วนะเฮ้ย ถ้าเองไม่ฟังพี่แล้วเองจะฟังใคร ใครจะสอนเอง ใครจะพาเองออกมา พี่เคยเล่นพนันมาก่อนนะเฮ้ยพี่เคยหมดมาก่อน พี่เจอคนมากกว่าเองอีก10 กว่าล้านพี่ก็เคยพาเลิกพนันมาแล้ว ถามหน่อยพี่ได้อะไรจากเองบ้าง พี่ให้เองเสียเงินมาคุยกับพี่ไหมก็ไม่มี แต่พี่มีหัวใจและความจริงใจที่คุยกับเอง พี่ก็เป็นคนอย่างนี้คนตรงๆด่าก็คือด่า แนะนำก็คือแนะนำพูดดีกันแล้วให้คำแนะนำกันแล้ว ถ้ามันคุยไม่รู้เรื่องก็ต้องพูดแรงๆนี่แหละ จะเศร้าโศกเสียใจทำไม ตอนเองเล่นเองยังไม่เศร้าโศกเสียใจเลย พอหมดมาก็ยอมรับผิดทุกอย่างเพราะฉะนั้นแล้ว เองต้องหยุดความเสียใจไว้ตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้เดี๋ยวนี้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องคิดถึงอดีตไม่ต้องคิดถึงอนาคตเข้าใจเลิกพนันวันต่อวัน โอกาสนี้อาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเองก็ได้ ถ้าในอนาคตเองกลับไปเล่นพนันอีก ทุกอย่างมันอาจจะจบเลย เพราะพี่ก็ทำสุดความสามารถแล้ว ช่วยเหลือเองเต็มที่แล้ว เกินกว่าที่คนคนหนึ่ง จะช่วยได้ แล้วก็แนะนำได้ แล้วน้องเองก็ได้ขอบคุณผม แล้วก็หายร้องไห้นะครับ แล้วผมเองก็ได้แนะนำยกข้อคิดอะไรต่างๆ คือพูดมากกว่าในคลิปนะครับ ให้น้องเขาเห็นอะไรความเป็นจริง คนเรามันต้องบอกกล่าวกันได้นะครับ ผมก็หวังว่าการมาของน้องในครั้งนี้ คงจะทำให้น้องคิดได้นะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เลิกพนันได้ หลายเดือนแล้วแต่ก็กลับไปเล่นใหม่นะครับ แย่จริงๆเลยนะครับ เกือบจะเป็นผู้เป็นคนแล้วสุดท้ายก็กลับมาเป็นผีพนันเหมือนเดิม ต้องรอดูต่อไปนะครับ ในอนาคตว่าน้องผู้ชายคนนี้จะเลิกพนันได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะคอยตามทวนสอบดูนะครับ ว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับ โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ